สี่สิบกว่าเมกเห็นไหม เนี่ยสี่สิบกว่าเมกนะครับสี่สิบกว่าเมก นี่ นี่นะครับ สี่สิบแปดจุดสี่นะครับ เสาสัญญาณ ห้า จี นะครับ ห้า จี ของ FrankTech นี่ ลองทดสอบ ลองทดสอบดูนะครับอันนี้คือการทดสอบ นี่นะครับ สอบกันอีกรอบครับอ่ะมาทดสอบกันอีกรอบว่าเป็นยังไง อันนี้คือการทดสอบนะครับเราจะทดสอบ เนี่ย มันก็จะได้ประมาณ ยี่สิบสี่ ยี่สิบสาม เมกนะครับ ยี่สิบห้า เมกคือใส่เสาธรรมดานะครับใส่เสาธรรมดาคืออันนี้คือการทดสอบใส่เสาธรรมดาของ speed อินเทอร์เน็ต นะครับ ผมแล้วผมคิดว่ามันน่าจะอยู่กับพื้นที่ด้วยนะครับแต่ได้แต่การทดสอบกับเสาธรรมดา ที่ติดมา ก็จะอยู่ที่ประมาณยี่สิบแปดเมกนะครับยี่สิบแปดเมกดาวน์โหลดนะครับ อัปโหลดที่ประมาณสิบเก้าเมกอ่ารอบสองนะครับอันนี้คือรอบสอง การทดสอบกับ speed เสาธรรมดาอยู่ที่สิบเก้าอ่า โอเคครับ ก็สาธิตประมาณนี้ ครับอาจะมาใช้เสาของ FrankTech นะครับเสาสัญญาณ ห้า จี ของ FrankTech นะครับ อ่า อาร์ เอส R RTS สาม สี่ ห้า จี Antenna นะครับเสาสามใช้ได้ สาม สี่ ห้า จี นะครับโดยเราจะใช้เราเตอร์ของ ที พี Link นะครับ เอ็ม อาร์ หนึ่งพัน กับแบตเตอรี่ FrankTech ที อาร์ อาร์ สองเก้าศูนย์ นะครับเราจะมา test speed กันว่าสัญญาณอ่า Wi-Fi มันเท่าไหร่นะครับ ก็อ่าเดี๋ยวก็จะลอง test speed กันดูว่าเป็นยังไงนะครับ อ่า ลอง test ดูนะครับ นี่ ว่าเป็นยังไง นะครับ เนี่ยดูกัน speed อืม speed เท่าไหร่ นะครับ ใช้ซิม ห้า จี นะครับใช้ซิม ห้า จี นี่ เนี่ยเท่านี้ นะครับ สอบทดสอบอัปโหลดนะครับสามสิบเอ็ด สองนะครับ test รอบสอง test รอบสองเป็นไงอ่ะอีกรอบหนึ่ง นะครับอ่ะอีกรอบหนึ่ง สี่สิบเมกเห็นไหม สี่สิบเมก เนี่ย นี่นะครับ เนี่ย สี่สิบกว่าเมกนะครับ อ่า เนี่ย เนี่ย เห็นไหม สี่สิบสองเมกนะครับสี่สิบสองเมกเห็นไหม นี่ นี่ อ่าสี่สิบสองเมกนะครับ อ่าสี่สิบสอง สี่สิบสองจุดหก อ่า ก็สายที่ท่านดูประมาณนี้ครับ speed ก็จะ test ตามนี้นะครับ โอเค อีกรอบครับ ก็เป็นไง เท่าไหร่ สี่สิบกว่าเมกเห็นไหม เนี่ยสี่สิบกว่าเมกนะครับสี่สิบกว่าเมก นี่ นี่นะครับ สี่สิบแปดจุดสี่นะครับ เสาสัญญาณ ห้าG นะครับ ห้าG ของ FrankTech นี่ ลองทดสอบ ผมลองทดสอบดูนะครับอันนี้คือการทดสอบ นี่นะครับ โอเคก็สาธิต โดยเราตั้งเราเตอร์ของ ที พี Link กับแบตเตอรี่ FrankTech นะครับแบตเตอรี่ FrankTech ว่ามันใช้งานได้ยังไงนะครับโอเค โดยขั้วต่อแบตเตอรี่ก็ต่อแบบสองขั้วอย่างนี้นะครับอ่ะ แล้วก็ต่อแบตเตอรี่ของ FrankTech ก็ต่อมาเป็นอย่างนี้คือตัวอย่างนะครับ